ลดทั้งร้านเปิดหัวเลยนะฮะสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ TOYOTA REVO 2.4 ทั้ง J ธรรมดาและตัว Entry ปี 2016 ถึงปี 2021 จัดไปเลยครับสำหรับตรงนี้มูลค่าในส่วนรถตรงนี้ 30,000 ถึง 50,000 บาทได้ทุกคันรถทั้งร้านชอบถูกใจแบบไหนรีบเลือกกันเข้ามาได้เลยอย่างเช่น2คันที่จอดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะสำหรับตัว Revo หน้านี้คือเป็นตัว Revo หน้าแรก ราคาเดิมอยู่ที่ 489,000 บาท ลดให้เลยครับเหลือ 449,000 บาทแต่หลายคนอาจจะน้อยใจฮะว่ามันเป็นตัวหน้าแรกถามว่าแปลงหน้าได้ไหมแปลงหน้าได้ที่อื่นครับทำด้านนอกฮะทำเองครับเทิร์นเดิมก็ไม่ได้ราคามี 20,000 ขึ้นไปแน่นอน แต่สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการแปลงหน้าสำหรับตัวรุ่นนี้เราเก็บเพียงแค่ 10,000 บาท แต่ไม่ต้องเสียเงินสดครับเพราะว่า 10,000 บาทตรงนี้สามารถเอาไปรวมกับตัวยอดจัดได้ เพราะนั้นเนี่ยคุ้มและคุ้มในราคาที่โคตรมีส่วนลดน่ากลัวมากนะครับ ทำไมถึงน่ากลัวสำหรับตัวโปรตรงนี้เพราะว่ามันลดทั้งร้านสำหรับ Revo 2.4 และเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีและหลายท่านให้ความสนใจกับตัวรุ่นนี้เยอะเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดเห็นกันอยู่ตอนนี้ทุกคนเป็นอันดับแรก แต่รถจะอยู่ในวันนี้อยู่ในสัปดาห์หน้าอยู่ในเดือนหน้าหรืออยู่ในตอนไหนมันไม่มีแน่นอนเกิดขึ้นในเมื่อเราลดทั้งร้านแบบนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวแท้ล่ะ สำหรับตัวแท้นี่มีส่วนลดให้หรือไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะคันนี้ตัวปี 2021 ราคาเดิมนะครับเข้าไปดูหลักฐานก่อนหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้มีการชี้แจงราคาตัวปีทุกอย่างบอกครบทั้งหมดราคาเดิมอยู่ที่ 539,000 ครับ ตายแล้วฮะ 539,000 ครับเราลดราคาให้ 30,000 บาทเหลือ 509,000 บาท เพราะนั้นตัวนี้ส่วนลดมีให้ทุกรุ่นมีให้ทุกคันและของแต่งได้ครบเหมือนเดิมล้อแม็ก4วงยางใหม่4เส้นล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD เสริมแหนบแบบจุกๆใส่ตู้ใส่คอกจดทะเบียนลงเล่มภาษีพรบค่าจัดค่าโอนฟรีทั้งหมด สำหรับคนที่สนใจครับ Revo 2.4 ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะดูเป็นตัวหน้าแรก หรือว่าคุณจะดูเป็นตัวหน้านี้ คุณรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม โทรมาคุยกันหลังไมค์หรือ add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลย มีจำนวนจำกัดแน่นอนสำหรับตัวโปรนี้นะฮะ เปิดหัวให้ทันทีสำหรับภายในเดือนพฤศจิกายน และเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ ไม่สะดวกเดินทางออกนอกจากเคหสถานไม่เป็นไรครับ รออยู่ที่บ้าน เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านและฟรี เพราะนั้นรีบติดต่อเข้ามาได้เลย โคตรคุ้มลดทันที 30,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นยกตัวอย่างให้ดู 1 คันนะ คันที่แปลงหน้าแล้วนะครับ สีเทาดำนี่เป็นอีกสีหนึ่งที่หลายคนสนใจและถามหากันเข้ามาเยอะมาก มีเข้ามาแล้วเรียบร้อย คันนี้คือเป็นตัวรถปี 2019 แต่แปลงหน้าเป็นตัวปี 2020 หรือแปลงหน้าเป็นตัวหมูป่าแล้วเรียบร้อย อย่างคันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างอีกคันหนึ่งที่เราได้มีการแปลงหน้าไว้แล้ว ราคาเดิม 499,000 บาท ตอนนี้รถเหลือเพียง 479,000 บาทครับผม เพราะนั้นถ้าเกิดชอบถูกใจ รีบจับจอง รีบเป็นเจ้าของ จัดคันไหนได้ ซื้อคันไหนได้ เอาคันนั้นได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลมานี้ยอดจัดไฟแนนซ์ยังได้เยอะเหมือนเดิม และสำหรับคนที่มีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตโทรมาคุยกันหลังไมค์ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกอาชีพ